จักรินทร์เจ้าของเซ่นไหว้ชี้กระโปรงสีขาวแตงโมแท้จริงอยู่ไหน จากกรณีการเสียชีวิตแตงโมนิดาตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปัจจุบันเวลาล่วงเลยมาเกือบหนึ่งเดือนแล้ว ยังไม่สามารถหาข้อสรุปคดีได้ว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุหรือมีเรื่องไม่ชอบมาพากล ซึ่งนับวันยิ่งมีหลักฐานใหม่ๆออกมาอย่างมากมาย โดยหนึ่งข้อสงสัยที่สังคมและแอนนาทีวีพูลกำลังสงสัยอยู่ นั่นก็คือกระโปรงสีขาวของแตงโมที่ใส่ในวันเกิดเหตุนั้นหายไปไหน โดยแอนนาได้เผยกลางรายการเผ็ดมันบันเทิงว่าใครเจอผ้าสีขาวของแตงโมที่ใส่ไปในวันนั้น แต่มันหายไปแล้ว ถ้าใครเจอหาเจอแอนนาให้ สามหมื่น และทางด้านเต้มงคลกิจก็ได้ลุยหากระโปรงสีขาวตัวดังกล่าว ล่าสุดค่ะ ทางด้านจักรินทร์ เจ้าของเซ่นไหว้ปริศนาวันพบแตงโม ได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้จุดกระโปรงสีขาวของแตงโม โดยระบุว่าสิ่งที่ทิ้งคืออะไรบ้าง คงไม่ใช่แค่ขวดไวน์กับแก้วหรอก มีอีก ผ้าขาวอยู่ตรงจุดทิ้งขวดไวน์และบอกว่ายังวนเวียนอยู่ในจุดที่ตายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ